สวัสดีครับ ผมจิรพงศ์ครับผมจาก Garmin Bicycle วันนี้เราจะคุยเรื่องของ Garmin Fenix นะฮะ Garmin Fenix นะครับ ดูจากตัวเรือนนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานด้วยวัสดุชั้นดี นะครับ เป็นนาฬิกาที่สำหรับ คนที่ชอบลุยนะฮะกับกีฬา เรียก outdoor นะฮะ เช่นเดินป่าวิ่ง จักรยาน ขับรถมอเตอร์ไซค์ หรือปีนผาปีนเขานะฮะ เล่นสกี ค่อนข้างจะ สมบุกสมบันฮะทนทานแข็งแรง จะขอเริ่มต้นจาก การแนะนำปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ ปุ่มถ้าเรามองอย่างนี้นะฮะปุ่มทางด้านซ้ายมือ บน ตรงนี้นะฮะก็คือปุ่ม power on ในขณะเดียวกันก็เมื่อสตาร์ทแล้วเนี่ยปุ่มนี้ก็จะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งคือเปิด backlight คือเปิดแสงสว่างนะฮะเปิดแสงสว่างได้ 2 ปุ่มสีส้มนี้ ทำหน้าที่อยู่ 2 ปุ่มถ้าที่หลักๆนะฮะสองอย่างก็คือ 1เป็น เมนูกดครั้งแรกจะเป็นเมนูขึ้น อีกฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชัน enter นะฮะ ปุ่มเป็นปุ่ม enter นะครับ ต่อมาปุ่มทางด้านซ้ายมือล่างทีนี้ซ้ายมือกลางเนี่ยต่อมาซ้ายมือล่างเนี่ยล่างสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม back ปุ่มถอยหลังกลับนะฮะ โอเคต่อมาเป็นปุ่มด้านบนนะครับบนขวามือ ปุ่มขวามือบน เป็นปุ่ม ขึ้นลูกศรขึ้นกดขึ้นเมนูขึ้นต่างๆนะฮะหรือเพิ่มค่านะฮะ ต่อมาเป็นปุ่ม ขวามือล่าง ขวามือล่างคือปุ่มเลื่อนลงหรือ ลดค่าลงหรือว่า เป็นค่าซูมต่างๆนะฮะ โอเคงั้นเราลองเริ่มดูนะฮะ ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็น พอร์ตสำหรับชาร์จนะครับผม เป็นพอร์ตสำหรับชาร์จ น็อตขันค่อนข้างแน่นหนาแข็งแรงบึกบึน ฟังก์ชันที่เขารองรับก็คือมี แอนบวก มีแอนบวกนะฮะเป็นแอนบวก เล็กแอนบวก และตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บลูทูธนะครับผม เครื่องส่วนใหญ่ทุกเครื่องทั้งหมดนะฮะของ Garmin ส่วนใหญ่แล้วก็คือผลิตที่ Make in ไต้หวันนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าจะลงเฟิร์มแวร์เป็นUSA หรือว่าจะเฟิร์มแวร์เป็นของยุโรปหรือว่าเป็นไต้หวันนะฮะ ส่วนถ้าเครื่องที่บนมือผมนี้คือเครื่องของไต้หวันนะครับผม โอเค เราจะเริ่มจากการ start นะครับ กดปุ่ม start คือปุ่มนี้นะฮะ ซ้ายบน กดแล้วหมุนไว้นิดหนึ่งฮะ ดูฮะ การ start ก็เริ่มบูตเครื่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จ ปุ่มนี้เราลองกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นปุ่ม อันนี้ก็เรียกว่าแสงสว่างฮะ พอดีแสงต้องให้เห็นนิดนึง มีแสงใช่ไหมฮะ นี่ปุ่มแสงสว่าง กดอีกทีจะดับใช่ไหมฮะ กดอีกทีก็แสงสว่างนี้นะฮะ พอดีว่าผมให้แสงหน้าจอค่อนข้างแสงทางกระทบตรงฉากค่อนข้างเยอะสูงพอสมควรก็เลยมองเห็นค่อนข้างยากนิดนึง โอเค ต่อมาก็ปุ่มนี้ปุ่มไฟแสงสว่างแล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่ม enter นะฮะ หรือปุ่มเมนูกดหนึ่งครั้ง จะมีเมนูขึ้นมา เห็นไหมครับผม เมนูขึ้นมาจะมีฟังก์ชัน มีข้อมูลก็คือมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะฮะรูปแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ start GPS แล้วก็ตัวนี้ก็เรื่องของ coordinate ถ้าเรากดลูกศรลงเลื่อนลงมานะฮะ ก็ coordinate เห็นไหมฮะ ปุ่มนี้ทำเป็นลูกศรลงแล้ว เป็น coordinate ถัดมาก็คือ setup ถัดมาคือ clock ก็คือนาฬิกา อันนี้ว่าด้วยเรื่องของการ alarm ต่างๆ เตือนต่างๆ อันนี้เรื่องของจุดนะ point way การบันทึกเส้นทาง point way นะฮะ อันนี้เรื่องของ tracking นะครับผม ส่วนอันนี้เรื่อง route และต่อมาก็คือเรื่องของเครื่องมือของ GPS นะฮะ เครื่องมือของ GPS แล้วก็โปรไฟล์นะเรื่องของโปรไฟล์ Data Share Data Share ทำได้ 2 ฟังก์ชันก็คือเรื่องของส่งบลูทูธระหว่าง iPhone นะฮะ ก็คือใช้ร่วมกันกับโปรแกรม Basecamp Mobile นะฮะ ที่ติดตั้งที่ iPhone ติดต่อกันโดยทางบลูทูธอีกกรณีหนึ่งก็คือแชร์ Data ระหว่าง Fenix กับ Fenix ด้วยกัน อันนั้นใช้เทคโนโลยีของ ANT บวกนะครับผม ถ่ายข้อมูลกันระหว่างเครื่องต่อเครื่อง โอเคครับผมต่อมาเลขปุ่ม back นะครับ แล้วพอเราผมกดปุ่ม back จะย้อนกลับมาหน้าหลักเห็นไหมฮะ โอเคครับผม ต่อผมก็แสดงให้เห็นฮะ นี่คือฟังก์ชันที่เราโชว์ในแต่ละปุ่มนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบการintro นะฮะ คือการแนะนำ Fenix รุ่น ที่สำหรับการ outdoor อย่าง มืออาชีพนะครับผม ไม่ว่าจะคุณจะเป็นคนที่ชอบกีฬาเรื่องวิ่ง เรื่องจักรยาน เรื่องของ การปีนเขา เรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ หรือเรื่องของการผจญภัยต่างๆ การเดินป่า นาฬิกาเรือนนี้สามารถที่จะ โหลดแผนที่เพื่อที่จะนำทางคุณได้ หรือสามารถที่นำทางคุณ ในป่าได้นะครับผม บันทึกเส้นทางทำคอร์สทำทุกอย่างค่อนข้างจะเป็นฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมาก ถ้าทำเป็นเทปม้วนเดียวให้จบเลยทุกฟังก์ชันนี่ค่อนข้างจะยากฮะเพราะ ต้องใช้เวลานานมากนะครับผม แต่เราจะค่อยๆผมจะค่อยๆบันทึกเทปไปนะครับ เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ในลึกเจาะลึกลงไปเรื่อยๆนะฮะ เรื่องของการถ่ายข้อมูลโอนย้ายข้อมูลต่างๆ การกำหนดแผนที่นะฮะ ข้อดีของ Fenix ที่เท่าที่ผมใช้มาฮะ ระยะเวลา1 เดือนนี้ก็ เท่าที่เห็นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ค่อนข้างทนทานนะฮะ ถ้าในฟังก์ชันของเป็นนาฬิกาเนี่ยอย่างเดียวนะฮะ อยู่ได้ถึง 6 สัปดาห์ ค่อนข้างนานมาก ถ้าเป็นGPS ก็ เท่าที่สเปคบอกเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยจับจริงๆจังๆเพราะว่า ระยะเวลาที่จับเนี่ยค่อนข้างนานใช้เวลานานเปิดถ้าเราเปิด GPS เนี่ย ค่อนข้างปกติ GPS ทั่วๆไปก็แค่ อย่างเอท800นะฮะที่มีแผนที่เนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 ใช่ไหมฮะ 10 ชั่วโมง 15 ชั่วโมง เอท8เอท500อยู่ที่ 18 ชั่วโมงForerunner นะได้ 20 ถึง 22 ชั่วโมง ถ้า นะครับ พอตัวเนี้ยได้ 50 ชั่วโมง เรื่องของฟังก์ชันของ GPS นะฮะ ค่อนข้างนานมาก นานมากๆนะครับผม แล้วฟังก์ชันหลายๆ ฟังก์ชันเดี๋ยวค่อยๆพูดนะฮะค่อนข้าง ดีมาก ฟังก์ชันฉลาดมากนะฮะ ครับผม วันนี้ขอ จบการแนะนำเครื่อง Fenix แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ